ตรงกันเลยนะครับผมกับไปทำพิธีพี่บ่าวพูดเลยยังขนลุกเลยนะครับผมเป๊ะเลยนะครับตัวนี้พรุ่งนี้ควานหาเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่พลาดนะครับผมเพราะมีปู่ใส่ชุดขาว คนโบราณนะครับผม มาเอาเงินมาให้พี่บ่าว พี่บ่าวนะครับผมที่ไปขายปิ้งหมูปิ้งไก่ทุกวันนะครับผม ฝันว่าปู่คนเดิมมาแล้วก็เอารถคันนั้นและชวนพี่บ่าวไปเอารถ คันนั้นไป ขนเงินขนทองกันมาเต็มรถเลยกับปู่นะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ พี่บ่าวก็ มาต่อโค้งสุดท้ายให้นะครับผมความฝัน ฝัน เล่าความฝันก่อนนะครับผมวันแรกก็ฝันว่า มีปู่ใส่ชุดขาว คนโบราณนะครับผม มาเอาเงินมาให้พี่บ่าว เก้าร้อยสี่สิบห้าบาท แล้วก็พี่พาพี่บ่าวไปทำบุญเสียเก้าร้อยห้าบาท แล้วก็เหลืออยู่สี่สิบบาทปู่ว่าเก็บใส่กระเป๋าไว้ให้ดีนะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นก็ เมื่อ คือเมื่อวานนะเมื่อวานนะนะเจดำนะที่ฝัน ฝันว่าไอ้รถ ซาเล้งพี่บ่าวนะครับผมที่ไปขายปิ้งหมูปิ้งไก่ทุกวันนะครับผม ฝันว่าปู่คนเดิมมาแล้วก็เอารถคันนั้นและชวนพี่บ่าวไปเอารถ คันนั้นไป ขนเงินขนทองกันมาเต็มรถเลยกับปู่นะครับผมป้ายทะเบียนรถนะครับผมสี่ห้าเก้ามันตรงกับ ทีแรกที่ปู่เอาเงินมาให้เลยนะครับผม แล้วก็ เมื่อเช้านะเจดำนะ ตีห้านะครับเจดำลุกขึ้นพี่บ่าวก็ปลุกเจดำไว้ลุกขึ้นวันพระนะครับผมให้ สวดมนต์ไหว้พระ หิ้งพระไอห้องพระที่บ้านนะครับผม ดันมีรอยเป็นเป็นรูปรอยพญานาคที่หิ้งพระเลยนะครับผม แล้วพี่บ่าวก็ เห็นเป็นเลขเก้านะครับผมแต่ เป็นเลขไทยนะอีกตัวหนึ่ง ก็ไม่ชัดนะครับผมพี่บ่าวก็คิดว่าเป็นห้าเป็น นะครับผมแล้วก็พี่บ่าวก็ถ่ายรูปมา บังเอิญพี่บ่าวมา วัดกุฏแห่แล้วก็เอาให้ หลวงพี่โต้งดูให้ก่อนที่ว่าหลวงพี่โต้งจะไปทำพิธีว่า เป็นแบบนี้ตีเป็นตัวเลขอะไรนะครับผมหลวงพี่โต้งตีให้เก้าสองดันไปตรงกันเลยนะครับผมกับหลวงพี่โต้งทำพิธีได้นะนั่นตีให้ก่อนนะครับผม
อืม ค่ะ
ก่อนจะไปทำพิธีพี่บ่าวพูดเลยยังขนลุกเลยนะครับผม
ใช่พี่บ่าวพูดพูดก่อนที่หลวงพี่โต้งจะไปทำพิธีเนาะพี่บ่าวบอกว่าจะซื้อเก้าสองนะ
ใช่
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยนะครับตัวนี้พรุ่งนี้ควานหาเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่พลาดนะครับผมเพราะว่า บอกกับหลวงพี่แล้วถ้าได้ถ้าออกตัวนี้จะมาร่วม ทำบุญกับหลวงพี่นะครับผม เพราะว่าหลวงพี่จะสร้างอะไรเดี๋ยวจะมาร่วมนะครับผมเพราะว่าให้หลวงพี่ดูให้นะครับผมเพราะว่าบางทีมาเป็นปริศนาพี่บ่าวก็ตีไม่ถูกนะครับผมแต่พี่บ่าวบอกว่าถ้ามีโชคมีลาภงวดนี้นะครับผมจะตั้งศาลที่บ้านนะครับผมศาลพระภูมิ เพราะว่าขอภูมิเจ้าที่ที่บ้านไว้นะครับผมดันมาตรงเลยนะครับผมแล้วเรื่องบังเอิญในรอยพญานาคนั้นนะครับผม เหมือนเป๊ะเลยผมเอาให้ใช่
ขึ้นในวันพระเลยใช่ไหมคะพี่บ่าว
ผมก็เอาให้เจมนทการดูอยู่นะครับผมหลายคนได้ดูอยู่
ค่ะ
ว่าจะเอาไว้ดูโทรศัพท์พี่บ่าวก็อัดคลิปอยู่
แต่ว่าเราได้ดูก่อนที่จะทำคลิปแล้วก็ก่อนที่หลวงพี่โต้งจะไปทำพิธีพี่บ่าวให้ดูหลายคน
ครับผม ใช่ หลายคนแล้วก็เอาให้ เอฟ ซี ดูด้วยแล้วก็ให้หลวงพี่โต้งดูด้วยแล้วแกหลวงพี่โต้งก็ดูให้หลวงพี่โต้งถามผมว่าเห็นเหมือนกันไหมหลวงพี่โต้งชี้ให้เลยว่าเก้ากับสองนะครับผมเก้าสอง แล้วก็ไปไปทำพิธีตรงกันเลยนะครับผม
แต่ความฝันพี่บ่าวก็
เก้า
ได้ตั้งแต่ต่องวด
ได้เลยต่อวดเก้าสี่ห้าแล้วมาบังเอิญทะเบียนรถก็สี่ห้าเก้านะครับผม
ทะเบียนรถอะไรคะพี่บ่าว
ทะเบียนรถซาเล้งที่ว่าเอาไปที่ฝันเมื่อ วันสองวันที่แล้วว่าเอาไปขนเงินขนทองนะครับผม
อืม
มันสี่ห้าเก้ามันตรงกันเลยนะครับผมกับ
ได้ขนอีกแล้ว งวดที่แล้วก็ฝันว่าได้ขนเงินเหมือนกัน
ใช่งวดที่แล้วก็ฝันว่าได้ขนเงินที่ว่า
ค่ะ
แปดห้าเจ็ดห้าแตกทั้งบนทั้งล่าง
แตกบนล่างเลยงวดที่แล้วน่ะ
ครับผม วันนี้ก็ฝันอีกแล้วขนเงินขนทองนะครับผม
อืม
แต่ปู่ใส่ชุดขาว
ขนเงินขนทองอีกแล้ว
ปู่ใส่ชุดขาวพาไปเอานะครับผมพี่บ่าวพาปูปูมาเรียกเลยว่า
คิดว่างวดนี้
ปูนะคะ
ไปไหม ปูชุดขาวนะมาเรียกว่าไปไปได้แล้วไปขนเงินขนทองกันแล้วก็ไปกันนะผมเอารถซาเล้งไปนะครับผม รถซาเล้งที่ขายปิ้งไก่นะครับผมไปขนมาเต็มเลยนะครับผม
อืม
ทะเบียนรถก็ตรงกับที่ขวัญวันแรกที่ปู่เอาเงินมาให้เก้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผม
สำคัญเด้อนะครับบ่าวใส่
ค่ะ
เราแม่น
ฝันดีนะครับผมเพราะว่า พี่บ่าว ไม่เคยปล่อยความฝันเลยนะครับผมเพิ่งเนี่ยนะครับสองครั้งนะครับผมเพิ่งจะจุดธูปขอ
มีมีปล่อยรอบนึงที่ที่ว่าลูกชายมาบอกเนาะ
ใช่ลูกชายมาบอกรรอบนั้นปล่อยรอบนั้นก็แตกได้เยอะเหมือนกันนะครับผม
แล้วก็ไม่ได้ปล่อย อีกเลย
รอบนั้นก็ยังไม่รู้จักมนตการไม่รู้จักพ่อยาแม่รัตนะครับผม
ครับ
ค่ะ
พอ
หลังจากนั้นพี่บ่าวก็ไม่เคยปล่อยความฝันตัวเอง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ปล่อยแต่เลขเพื่อนนะเพื่อนส่งมาให้
อ๋อเป็นเลขลับเนาะ
อืมเป็นเลข
เลขลับนะ
พี่บ่าว
ลับเลข
ครับผม กับเลขของอาจารย์พี่บ่าวนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ อาจารย์ไม่ได้ส่งมาให้นะครับผมงวดที่แล้วหลุดนะครับผม
เป็นความฝัน
ค่ะ
อันนี้เป็นความฝันของพี่บ่าวนะครับผมใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่าน
งวดที่ผ่านมาก็เป็นความฝันใช่ไหมคะพี่บ่าว
ใช่ครับผม
งวดแรกที่ปล่อยความฝันก็เข้าบนล่าง
ข้าวบนล่าง
งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่สอง
ครับผม
เป็นความฝันฝันดีมากเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผมแล้วก็ไปเมื่อเช้านะพูดได้ยังขนลุกเลยที่ว่ารอยพญานาคที่หิ้งพระนะครับผม
อืม
เพราะว่า พี่บ่าวก็จะมีท้าวเวสสุวรรณที่ที่หิ้งพระนะปู่ ปู่ย่าแล้วก็พระพุทธรูปแล้วก็ พระเกจิก็พี่บ่าวนับถือ หลวงพ่อพัดนะครับผมก็มีรูปบูชาของท่านอยู่
ค่ะ ค่ะ
นั่นที่พี่บ่าวนับถือนะครับผม
แล้วจะเป็นเหมือนรอยพญานาคใช่ไหมคะที่พี่บ่าวถ่ายมา
ใช่เป็นเหมือนรอยพญานาคขึ้นผมเอาไว้
ที่ถ่ายมาเนาะในโทรศัพท์อืม
ครับผม ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายแล้วผมก็ถ่ายมาแล้ว พอผมว่าผมมาหาอาจารย์โต้งผมก็เลยจะให้ หลวงพี่ดูให้เขาผมให้ดูก่อนหลวงพี่จะไปทำพิธีนะหลวงพี่ยังบอกตรงกันเป๊ะเลยกับของโยมวะ
อืม
อืม
ครับรอยที่บ้านผมก็ขนลุกเลยผม
ค่ะ
ตอนนี้จัดหนัก
บอกคำเดียวคือจัดหนัก
บอก บอกตรงๆว่าตัวนี้ผมจัดหนัก
ถ้าออกสองเก้าหรือว่าจะกลับหัวไหมคะพี่บ่าว
ผมพี่บ่าวนะพี่บ่าวพี่บ่าวว่าพี่บ่าวไม่กลับเอาตามนี้เลย
เอาพี่บ่าวจะเอาสองเก้า
อืม
สองเก้าสองเก้าเก้าสองกลับแค่ยัง
เก้าสองเลย ถ้าออก ถ้าออกมาก็จะตั้งศาลพระภูมิแล้วก็ทำบุญ
ค่ะ
ทำบุญมาทำบุญที่เนี่ยวัดกุฎแฮ
ท่านหลวงพี่ ที่วัดกุดแห่ค่ะ
ครับผม
อืมอยากดูตัวเลขแล้วค่ะ
ตั้งศาลพระภูมิรถค่อยค่อยสิได้เที่ยวไปบ้านเจ้าเนี่ย
ครับผมนี่นะครับผม
แต่ถ้าออกสองเก้าเดี๋ยวจะไปดูรอยพญานาค
เอาไปเอาไปทีละกล้องนะครับผม
เออเอาไปทีละข้องแยกมาทางค่อยเนี่ย
นี่นะครับผม
เออเดี๋ยวพี่น้องเอาแคปหน้าจอเลยนะครับ
ไป ไปที่ละกล้องไปที่ละกล้อง
แคปหน้าจอเลยนะครับ
สองเก้าไม่เอาเก้าเก้านะอย่า
ตัวตรง
นี่นะครับผม
เก้าสองศูนย์ต่อสี่ศูนย์นะครับ
ตัวที่วง
สามตัวเก้า
ตัวที่
สี่ห้า
ตัวที่วงกลมคือตัวที่ที่มักนะครับผม
ครับ
กับตัวที่ขีดเส้นใต้สามตัวนะครับผม ไปทีละกล้องนะครับผมไปทีละกล้อง
เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าแล้วก็ตัวอะไรนะเก้าอะไรนะ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าสี่ห้าเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
ไอ้ข้างล่างที่วงกลมเก้าสองรอยพญานาคที่หิ้งพระที่บ้านนะครับผม
ค่ะ พี่บ่าวเขียนกำกับมาให้เลย รอยพญานาคที่บ้านเลยเนาะค่ะพี่บ่าว
ครับผม ครับผม
ไม่เคยขึ้นนะ
ไม่เคยขึ้นนะครับผม
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะพี่บ่าว
ครั้งแรกครับผม
บ้านเลขที่อะไรคะ
ห้า
มา
สองเจ็ดเก้า
เก้าศูนย์
สองเจ็ดเก้า
แน่แต่
อะไรอีก
อันนี้คือถามถามเผื่อเอฟ
ยังมีเก้าสองสองเก้า
ซีถาม
ค่ะ
สี่ศูนย์บอก
มา
ค่ะ
ใช่บ้านเลขที่ก็เก้าสองอีกนะครับผม
สองเจ็ดเก้าอ๋อใช่ใช่พี่บ่าว
สองเจ็ดเก้าเก้าสองอีกนะครับผม
ถ้าตัดออกมาก็มีสองเก้าเนาะ
สี่ศูนย์อะไรอีก
ใช่ครับผม มาตรงกันหมดเลยครับผม
ค่ะเก้าสอง
อันนี้คือถามเผื่อ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ถ้าเป็นเห็นเป็นรอยพญานาค เอฟ ซี ก็จะถามว่า บ้านเลขที่อะไรเดี๋ยวไม่ได้เจอกันไงคะก็เลยถามเผื่อ
ครับผมบ้านเลขที่ก็สอง
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าหมู่สี่
สองเจ็ดเก้าหมู่สี่
เอาให้เอฟซี
เอายังสี่อีก
ฟังเอาไม่ได้จดให้นะคะ
ไม่ได้จดให้นะครับผม เอาตามนี้นะครับผม
ตัวเน้นตัวหนักคือ
เก้าสอง
เก้าสองสี่ศูนย์สามตัวเก้าสี่ห้า
ครับ
กับ
ทะเบียนรถขนทอง
ทะเบียนรถขนทอง
ขนเงินเนาะพี่
ครับผม
อ่าโธ่งวดนี้น่าจะแตกสามตัว
ปังปุรุเย่
ครับผม ฟัง
ปังปุริเย่
วันนี้ขอให้แตกสามตัวนะครับผมแตกสามตัว จะตั้งศาลพระภูมิเชิญทุกคนเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่เก้าสองก็ได้นะครับผมสามตัวยิ่งดีนะครับ แต่นี่พี่บ่าวก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม
ครับ
เพราะว่าพี่บ่าวจุดธูปขอเจ้าที่ไว้
อืม
ค่ะกะบ่แน่เนาะเพิ่นอาจจะ อยากได้ศาลพระภูมิ
ครับผม
บ่าวใต้เนี่ยเคยติดตามเราอยู่ตั้งแต่ปีกายเนี่ย
เต็มแล้ว
เราแม่นอีหลีนะครับ ครั้งนั้นเรามีผู้บอกเลยเราว่ามีลูกสะใภ้อยู่ดิ
แม่น
แคปหน้า
อืม
ค่ะ
จอเลยนะคะแคปหน้าจอ
ลูกสะใภ้ไปใต้เสร็จแล้วนะครับผม
เจ้าแล้ว
อ๋องวดที่ผ่านมาบ่ต้องเว้าฮอดปีกาย
ใต้แล้ว งวดที่ผ่านมาแปดห้า
ค่ะกับเจ็ดห้าเนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงปี
อืม
กายปีก่อนเลย
เราแม่นอยู่แล้วนั้นรถคันนั้นก็ได้มาจาก โชคจากหมานี่ครับนั่น
ถึกเลข
ลูกชาย
ลูกชายบอกนะครับผม
อื
ลูกชายมาบอกได้ได้โชคได้ลาภได้ซื้อรถนะครับผม
ม
ได้ซื้อรถคันนั้นนะครับ
นี่ละ ขั้นหาแปดสี่นี่บ่
แม่นค่ะ
แมนงวดที่แล้วก็ได้ลอตเตอรี่สามใบ
ว้า ค่ะ
ครับ
ห้าแปดสี่สามตัวท้ายนะครับผม
เนาะใช่เนาะพี่
เฮงจริง
อืม
บ่าวไปหยิบลอตเตอรี่ได้สามตัวท้ายอีก
ใช่ครับผม งวดที่ผ่านมานี่นะครับผม
รถ โศกรถหมาน
ๆโอเคอ่ะ
ขอบคุณบ่าวเมืองใต้นะครับโชค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
หมานกันนะครับผมไป
ครับผม
ขอบคุณพี่
พ้อกันอีก
ครับ
บ่าวนะคะขอบคุณ
เมื่อตั้งศาลเนาะ
ครับผม
พี่บ่าวเมืองใต้
ไปพ้อกันอีกปีหน้า
ครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมปีหน้า
ปีหน้านะเจอกันปีหน้า
ค่ะ
ถ้าแตกตัวนี้ก็ปีหน้าเจอกันนะครับผมตั้ง
นะครับ
ค่ะ
ศาลที่บ้านนะครับผม
ค่ะ
ครับ